เป็นช่วงเวลาที่ เรารู้สึกว่า ชีวิตมีแต่เรื่อง ง่ายๆ ชีวิตมีแต่เรื่องที่สนุกสนาน มันเต็มไปด้วย รอยยิ้ม มันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ มันเต็มไปด้วยความเบิกบานในหัวใจ เรารู้สึกถึงความชื่นมื่น รู้สึกถึงความปิติสุข เป็นช่วงเวลาที่เรากำลังปลดปล่อย ความ ยุ่งยาก ความรู้สึกของความซับซ้อน ให้มันสลายไปในพริบตา ตอนที่เรากลับมาเชื่อมต่อ กับความรับรู้ และความรู้สึกของความง่ายดาย เรามองทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเราด้วยปัญญาญาณ ปัญญาญาณที่มันไร้ขีดจำกัด ความรู้สึกที่มันไร้ขีดจำกัดที่เกิดขึ้นในระดับของ จิตสำนึกรู้หรือจิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งจิตเหนือสำนึก หรือจิตสำนึกใหม่ที่เรียกว่า New Consciousness นะที่จะเข้าถึง Super Consciousness ในแบบที่มันสบายเบาในแบบที่มันง่ายดาย เรามองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความง่ายดาย มีแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆในระหว่างวันนะ เป็นความรู้สึกว่า สิ่งที่เราได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพ หรือว่าจะเป็นสิ่งใด ให้เรารู้สึกว่า เรากำลังไปยืน อยู่ท่ามกลาง ดงดอกไม้บานนะหรือสวนดอกไม้บาน ให้เรามองงานว่าเป็นเหมือนกับ สนามเด็กเล่นให้เหมือนกับ ดอกไม้ที่มันแย้มบานอยู่ในสวน แล้วเรากำลังเก็บทีละดอกทีละดอก เนี่ย งานที่เราทำนั่นแหละสิ่งที่เราทำ เราก็รู้สึกได้ว่ามันเป็นเหมือนการที่เรา เก็บดอกไม้ทีละดอกละดอกดอกนั้นก็บานแล้วดอกนี้ก็บานแล้ว เก็บดอกไม้มาจัดช่อ ที่เราจะรู้สึก ว่าสิ่งที่เราทำ มันคือดอกไม้ที่เราปลูกไว้ในพื้นที่ของเรา นะเป็นสวนดอกไม้ที่เราปลูกไว้ในพื้นที่ของเราแล้วเราก็แค่ไปเก็บดอกไม้ที่มันบาน เราไม่รู้สึกเหนื่อยหน่ายแต่เรากลับรู้สึกถึงความสุขเรากลับรู้สึกถึงความเป็นไปได้ เรากลับรู้สึกถึงความเรียบง่าย แต่มันเป็นความเรียบง่ายที่อลังการแต่เมื่อไหร่ที่เรามองอะไรที่เราไปรู้สึกว่ามันใหญ่เกินไป มันเกินเอื้อมมันเกินตัวหรือมันเกินกำลังอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะรู้สึกกับตัวเอง นั่นเป็นการที่เราสั่งจิตสั่งใจของเราไปเรียบร้อยแล้ว ว่ามันใหญ่ มันเหมือนเป็นการที่เราได้สร้างกำแพง แล้วเราก็ต้องปีนกำแพงที่เราสร้างไว้เองด้วยตัวเราเอง ด้วยคำที่ว่ามันยาก ด้วยคำที่ว่ามันเกินเอื้อม ด้วยคำที่ว่า มันใหญ่เกินไป อย่างนี้เป็นต้น <coughs> สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เราเห็นว่าเรากำลังสร้างกำแพง ปิดกั้นตัวเราเอง แทนที่เราจะได้ขับเคลื่อนไปข้างหน้า นะ ด้วยความง่ายดายด้วยความรู้สึกที่มันง่ายดาย มันก็กลายเป็นว่าเราสร้างกำแพงปิดกั้นตัวเอง มองอะไรก็ใหญ่ไปหมด มองอะไรก็ยากไปหมด รู้สึกกับอะไรมันยากจัง หรือแม้กระทั่งคำที่เราอาจจะใช้กับตัวเองอยู่บ่อยๆ มันทำไม่ได้ มันยากเกินไปสำหรับฉัน จิตใต้สำนึกที่ไปเชื่อมต่อกับความรู้สึกแบบนั้นนะครับ เขาก็เชื่อว่าเขาเป็นแบบนั้น แล้วสิ่งที่มันสะท้อนมากับชีวิตก็คือเราก็จะเจอความใหญ่และความยาก แทนที่เราจะเจอความเป็นไปได้แบบง่ายง่ายสบายเบา เนี่ยเราก็ไปเจอสิ่งเหล่านั้นแทนเธอที่รักวันนี้พวกเราทุกคนครับ ครูอยากให้เรารู้สึกนะครับไม่ว่าอะไรก็ตาม มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราได้ยินกันบ่อย และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนั่นหมายความว่าอะไรน้ำแข็งหนึ่งก้อนใหญ่ๆมากๆเลยที่สุดมันก็ละลายกลายเป็นน้ำธรรมดาเลย ไอ้ก้อนใหญ่ๆมันก็สลายไป มันไม่มีอะไรใหญ่จริงหรอกนะ เนี่ยภูเขาทั้งลูกนะ ก็ยังเปลี่ยนเป็นอะไรเป็นปูนซีเมนต์เป็นหินเกล็ดเล็กๆน้อยๆที่สุดแล้วมันไม่มีอะไรใหญ่เลย ไม่มีอะไรใหญ่เกินไป ไม่มีอะไรยากเกินไป เราอยู่กับความรู้สึกของความเป็นไปได้ มันง่ายจังเลย นะมันชื่นใจนะ เวลาที่เราพูดกับตัวเองแบบนี้ คุยเรื่องนี้เรื่องเล็กมากเลยมันง่ายจังเลยอ่ะมันง่ายจังเลยอ่ะ มันง่ายจังเลยมันเล็กเหลือเกิน มันกระจิตลิดมันกระจ้อยลอยจิ๊บจ้อยน่ะ โอ้ยเรื่องแค่นี้กระจอกมากเลยง่ายมากเลยเรารู้สึกแบบนั้นกับทุกๆเรื่อง เรารู้สึกแบบนั้นกับทุกๆเรื่องเราก็จะได้รับ เรื่องราวง่ายๆในแบบนั้น กับชีวิตของเราอย่างแน่นอนเธอที่รักทั้งหลาย ดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราไปคอนเน็กกับความรู้สึกว่าชีวิตของเรามันง่ายจังเลยอะทำอะไรมันง่ายไปหมดเลยจะติดต่อสื่อสารอะไรกันไงกับใครโอ้มันง่ายไปหมดเลยจะพูดอะไรกับใครมันง่ายไปหมดเลยเราไม่สร้างกำแพงก่อนนะครับ เราไม่สร้างกำแพงไปกั้นตัวเองไว้ก่อนว่า สมมุติว่าเราจะติดต่องานกับคนคนหนึ่งนะครับเรารู้สึกว่าโอ้โหเขายิ่งใหญ่จังเลยเขาแบบว่า เขาดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ในที่นี้คือดูมี power นะครับ ดูรู้สึกว่า power เขาใหญ่มากเลยรู้สึกว่าเขาดูยิ่งใหญ่เกินไปที่แล้วเราก็เข้าไปแบบว่าเหมือนกับว่าเป็นคนตัวเล็กตัวน้อยนะแทบจะคลานเข้าไปหาอะไรอย่างเงี้ยนะพอเราไปรู้สึกแบบนั้นนะครับ เขาก็จะเป็นคนคนนั้นในชีวิตเรา แต่ถ้าเรามองว่าเราต่างเหมือนเหมือนกันเท่าเทียมกัน นะครับไม่มีอะไรที่มันใหญ่เกินไปเราสามารถที่จะติดต่อสื่อสารได้ง่ายๆเลยนะครับ ทุกคนนะครับ เราก็สวมชฎาสวมหน้ากากกันอยู่แล้วในการแสดงบทบาทของแต่ละคนนะ ที่สุดมันก็ ตัวเปล่าเล่าเปลือยอะ กันทั้งหมดนั่นแหละนะเพียงแต่ว่ามันสวมชุดอะไรล่ะอยู่ในชุดอะไร อยู่ในเครื่องแบบอะไรก็เป็นแบบนั้นก็เป็นสิ่งสมมุติกันขึ้นมาแต่ในใจลึกๆของคนทุกคนนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันเขาก็เหมือนเราเราก็เหมือนเขานั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง หวั่นวิตกไปล่วงหน้าเพื่อสิ่งใด มันจะกลายเป็นกำแพงให้เราเสียเปล่าๆ ครูเคยบอกลูกศิษย์ของครูว่าความเกรงใจอาจทำให้เธอเสียโอกาส แต่ความนอบน้อม นะครับ ความนอบน้อมยืดหยุ่นความประณีตและอ่อนโยนจะทำให้เธอได้รับโอกาส เนี่ยมันเป็นแบบนั้น ส่วนความแข็งกระด้างหรือความแข็งกร้าวนั่นเป็นการ ที่เรากำลังปิดโอกาสให้กับตัวเราเอง เป็นแบบนั้นนะพวกเรา ทีนี้พอเรากลับมารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องจิบจิบมันเป็นเรื่องง่ายๆมันเป็นเรื่องที่ แค่นี้กระจอกมากเลยเรื่องเล็กมากเลยเรื่องเล็กมากเลยง่ายมากเลยง่ายมากเลย ไม่ว่าใครจะบอกกับเราว่าอย่างไร ว่าเราทำไม่ได้หรอกโอ้โหมันเรื่องใหญ่เธอจะทำได้ยังไงเธอจะมีแรงทำได้ยังไงเธอจะมีกำลังทำได้ยังไง มันใหญ่เกินไปนะ ถ้าเราไม่รับล่ะถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่สำหรับฉันนะมันจิบจิบอ่ะฉันทำได้ มันง่ายมาก ฉันทำได้มันง่ายมากฉันทำได้มันง่ายมากให้ขึ้นใจเลย นะ แล้วเราก็จะกลายเป็นบุคคลหนึ่งครับที่โชคเข้าข้างคุณเสมอ กฎแรงดึงดูดกฎแห่งแรงสั่นสะเทือนกฎจักรวาล นะกฎอะไรต่างๆกฎแห่งแรงกระเพื่อม vibration หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเรียนรู้กันมานะครับ มันก็คือสั่นสะเทือนผ่านความรู้สึกทั้งนั้นเลยนะครับกว่ามันจะหลอมรวมพลังงานเนี่ยมันผ่านความรู้สึกเรารู้สึกยังไงถ้าเรารู้สึกมันง่ายมันง่ายจริง เนี่ยตื่นขึ้นมาตอนเช้ารู้สึกว้าววันนี้ชีวิต มัน fulfill มากมันอิ่มเอมมันเติมเต็มมันรู้สึกว่าวันนี้เราจะขับเคลื่อนชีวิตด้วยความรู้สึกง่ายๆนะครับนะฉันเป็นคนที่นอนหลับก็ง่ายนอนตื่นก็ง่าย ทำงานก็ง่ายทุกอย่างง่ายจะพูดคุยกับใครมันง่ายไปหมด ชีวิตมันก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ที่มันซับซ้อนเพราะเราบางครั้งเราเผลอไปคิดแทนคนอื่นเข้า นะครับ คิดแทนคนอื่นว่าเขาจะรู้สึกยังไงนะ เขาจะเป็นยังไงนะเนี่ยเราเริ่มคิดแทนคนอื่นมากขึ้น พอเราคิดแทนคนอื่นมากขึ้นเราก็กลายเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่เป็นตัวเองนะครับ พอเราคิดแทนคนอื่นว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเราอันนี้ก็ตัวสำคัญนะว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา นี่เราแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเองแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกเราที่รักทุกคนครับครูอยากให้นะครับเรากลับมาตระหนักรู้กับตัวเองกลับมารู้สึกกับตัวเองจริงๆกลับมายืนอยู่ในพื้นที่ของตัวเองในแบบที่เธอวางใจแล้วว่าบริบทในการเป็นเธอในวันนี้มันสุดยอดและยอดเยี่ยม วันนี้มันสุดยอดและยอดเยี่ยมวันพรุ่งนี้มันจะยอดเยี่ยมกว่าเดิมครับ วันนี้มันง่ายวันพรุ่งนี้มันจะง่ายกว่าเดิมครับ เวลาที่เรารู้สึกแบบนี้ตลอดทุกๆวันเวลานะครับ คุณจะเจอกับปาฏิหาริย์พวกเราจะเจอกับปาฏิหาริย์พวกเราจะเจอกับความมหัศจรรย์ที่มันเป็น Miracle Life จริงๆนะครับ สิ่งมหัศจรรย์หรือความมหัศจรรย์หรือความรู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตอนที่เรารู้สึกกับตัวเองว่าเรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ครับ เรามีสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่เราคือความมหัศจรรย์นะครับเราคือพลังของความมหัศจรรย์ เราคือพลังของความมหัศจรรย์เราคือปาฏิหาริย์ของโลกใบนี้นะเรารู้สึกว่าชีวิตมันง่ายไม่มีอะไรยิ่งใหญ่เกินไปไม่มีอะไรที่มันยากเกินไปสำหรับคนอย่างเราเพราะเราคู่ควร อย่างที่ครูเคยบอกกับพวกเราทุกคนนะครับว่า เราควรจะใช้ชีวิตเนี่ยอย่างคนที่ให้เกียรติโลกใบนี้ มองดูโลกดีๆนะครับ โลกใบนี้มันเต็มเปี่ยมไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเหลือเฟืออากาศธาตุที่มีเหลือเฟือ น้ำที่ตักเท่าไหร่ก็ไม่พร่องเลย นะครับ น้ำที่ยังคงไหลรินอยู่ตลอดเวลาพลังงานที่ไม่เคยหมดไปจากโลกใบนี้ให้พวกเราคอนเน็กกับความเป็นไปของโลกด้านนี้ ด้านที่มองไม่เห็นความขาดแคลนใดๆเลยนะครับมองเห็นแต่ความอุดมสมบูรณ์ การเปลี่ยนผ่านของฤดูกาล หมายความว่าโลกใบนี้กำลังปรับสมดุลปรับความสอดคล้องความสมดุลและความสมบูรณ์ความสมบูรณ์อยู่ในความสมดุลเราใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกของความสมดุลขับเคลื่อนตัวเองอย่างเป็นธรรมชาติลูกหลัก อย่างเป็นธรรมชาติต้นไม้ก็ยืนต้นอยู่ตรงนั้นผ่านฤดูกาลร้อน ฝน หนาวถ้าเป็นเอเชียนะครับมันก็จะมีฤดูร้อนฤดูฝนฤดูหนาว ต้นไม้ก็ยืนหยัดนะผ่านช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงทางฤดูกาล แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมาเพื่อความสมดุล ถ้าฝนมากไปน้ำท่วมต้นไม้ก็ตายนะ นะครับ ถ้าหนาวมากเกินไปนะครับดอกไม้ก็จะเร่งกันการผลิดอกมากเกินไปก็โทรมนะเนี่ยมันก็มีฤดูกาลที่ใบไม้ผลัดใบก็คือช่วงฤดูที่มันเป็นฤดูแล้งหรือฤดูร้อนใบไม้ผลัดใบหมดเลยนะครับพอผ่านฤดูแล้งฤดูร้อนไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นว่ามันจะกลายเป็นฤดูฝนฝนตกมาเขาก็ผลิดอกออกผลใหม่เขาผลิกิ่งก้านใบใหม่ๆโอ้โหสวยมากเลยดูร่มรื่นมากเลยนี่คือความสมดุลพวกเราที่รักทุกคนก็เช่นเดียวกันครับ ขับเคลื่อนชีวิตด้วยความรู้สึกว่า เราขับเคลื่อนไปตามธรรมชาติของชีวิตธรรมชาติของความเป็นตัวเราเองเราชอบแบบนี้แหละเรารักสิ่งนี้แหละเรารู้สึกดีกับแบบนี้เราชอบชีวิตแบบนี้จัง ใช้ชีวิตแบบนั้นลูกรัก ใช้ชีวิตอย่างที่เราชอบ ไม่ว่าใครจะว่าเราว่าอย่างไร ไม่สำคัญ ถ้าเราไม่รับเอามาเป็นเรื่องของเรา ถ้าเราไม่รับเอาเรื่องเรื่องนั้นมาเป็นเรื่องของเราใครจะว่าอย่างไรก็ช่าง แต่ฉันจะไม่ว่าตัวเองแบบนั้น ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ ฉันรู้ว่าฉันเป็นใครฉันรู้ว่าฉัน คือใครและสิ่งที่ฉันต้องการจะเป็นคือสิ่งใด ชัดเจนกับตัวเองลูกรัก ชัดเจนกับสิ่งที่เราเป็น แล้ว ระดับของคลื่นความถี่ในตัวเรา จะไปดึงดูดคลื่นความถี่ในลักษณะเดียวกันกับที่เรารู้สึกตัวเองเข้ามาครับ ผู้คนจะเปลี่ยนไป สถานการณ์เรื่องราวต่างๆจะเปลี่ยนไป เธอจะรู้สึกถึงปาฏิหาริย์เธอจะรู้สึกถึงความมหัศจรรย์ของชีวิตผ่านความรู้สึกเหล่านี้ด้วยความรู้สึกง่ายๆนะครับพวกเราทุกคน วันนี้ครูฝากการถ่ายทอดสัญญาณนี้ให้พวกเรา ไปทำความตระหนักรู้ไปทำความเข้าใจ ฟังซ้ำๆว่าครูกำลังสื่อสาร อะไรกับพวกเราทุกคนอยู่ นะครับ ให้เราเข้าไปทำความเข้าใจ การถ่ายทอดสัญญาณนี้เป็นการถ่าย สั้น เข้าถึงความตระหนักรู้เข้า ถึงความเข้าใจ นะ ในการเข้าถึงชีวิตนะครับ ขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณสำหรับการแชร์การแบ่งปัน ลองฟังซ้ำๆดูนะครับว่าครูกำลังพูดถึงอะไรเพราะนี่คือกุญแจสำคัญอีกดอกหนึ่งของชีวิตของพวกเรานะครับ ขอบ